เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับยาจกสล็อตกันอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้เรามาอยู่กับเกมนี้เลย การนิชาฟอร์จูนนะจ๊ะ เกมอบังของเรามาเปิดเทอร์โบฮะห้าสิบหมุนหมุนไป เหมือนเดิมนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ เกมนี้เหมือนเดิมเก็บ scatter สามตัวเกมนี้ไหลนอกดีนะสำหรับผมนะผมว่าไหลนอกดีนะไม่เหมาะกับการซื้อ free game นะ เนี่ยเห็นไหมมันมันจะไหลนอกดีอะ ถึง free game มันจะลงมายากนิดนึงแต่ก็ มันไหลดีอะคุณผู้ชมดูดิเนี่ยถ้ามันไหลอย่างเงี้ยเห็นไหม อุ้ยแล้วคุณผู้หญิงเต็มจอ เลยครับผมเอาเรื่อง เอาว่ะทุนร้อยมาห้าร้อยแล้ว เต็มเคียงไปเลยครับดอกนี้ ตัวเลขวิ่งช้าจัง ขี้เกียจกดหยุด วิ่งเร็วๆหน่อยเพื่อนวิ่งแบบเออมา ขออนุญาตปรับ bet ขึ้นนะคุณผู้ชมได้กำไรแล้วขอปรับ bet ขึ้นนิดนึง ไปต่ออีกห้าสิบหมุนครับผมไปต่อนะไปต่อ เราจะไม่หยุดพักเพียงเท่านี้นะ แต่มาได้ได้กำไรแล้วก็ควรเลิกนะจ๊ะไม่ควรที่จะเล่นต่อนะครับผม ได้กำไรแล้วต้องเอานะน้องๆเชื่อฟังป๋าป๋าเจ็บมาเยอะ เออคิวไปคิวไปคุณผู้หญิงว่าไงสวยอ่ะคุณผู้หญิง หมดแล้วจ้า หมดแรงแล้วโอ้โหจบเจ้าไม่เล้าหรือแน่นอน เรามาดูว่า bet ห้าบาทจะสร้างอภินิหารให้เราได้เหมือน bet สองบาทหรือเปล่าโอเคเข้า free game มาแล้วมา <sighs> เกมเนี่ยมันเป็นเกมที่เก็บตัวคูณได้แปลกมาก จริงๆนะมันคูณกันแปลกมากผมงง โดยปกติเนี่ยอ่ะ เนี่ย เห็นไหมสิบสี่คูณหกมันควรได้ยี่สิบแปดบาทเหรอ มันเก็บตัวคูณแบบแปลกๆงงๆอ่ะคุณผู้ชม ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจมันเหมือนกันนะ แต่มันเก็บได้งงมาก อืมคิวไม่เข้า เจยังไม่มาจ้าอุ้ย นึกว่าจะได้ฟรีในฟรีโอ้โห อย่าบอกนะว่าจบเพียงเท่านี้แล้วก็ reload เพื่ออะไร ทำไม กรรไกรไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบอ้าวชิบหายคุณผู้ชมอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นฮะ เกิดอะไรขึ้น โอ้โหคุณผู้ชมกว่าจะมา ให้ตายเถอะ อุ้ย อย่างนี้ก็ดีนะ แจ๋ว มันหมุนค้างไปทีนึงอุ้ย ปันนะ มันค้างไปรอบนึงนะคุณผู้ชมผมก็เลยหยุดอัดแล้วก็กดเข้ามาใหม่ เฮ้ยนี่ดีนะ bet ห้าบาทอันนี้ได้กำไรมาก็เยอะอยู่นะคุณผู้ชม เอามาร้อยหนึ่งตอนนี้กำไรสองพันนะ เอาเรื่องอยู่นะไม่ธรรมดานะ ว่าไม่ได้นะ โอ้โหพันห้า ได้กำไรต้องรีบหนีนะคุณผู้ชมแต่ผมขอปรับ bet เพิ่มขึ้นอีกสักนิดนึง เพื่อความคล่องใจของผมผมชอบเล่นเกมเนี่ยผมว่า combo ข้างนอกอ่ะมันดูน่ารักดีอ่ะ มันดูแบบ ดูไม่มีอนาคตดีอ่ะผมชอบ เอาแก้ว หมุนอีกแล้วฮะคุณผู้ชม อะไรวะเนี่ย เป็นที่เน็ตอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตรีเน็ตแป๊บนะฮะ มา กลับมาแล้วโอ้ ไปไปกันต่อ เน็ตผมไม่ดีแล้วว่ะน่าจะต้องเปลี่ยนอินเทอร์เน็ตละ ถ้าเล่นแบบนี้เล่นเล่นไปแล้วแบบขัดอารมณ์มากเลยนะ ไปกันต่อนะคุณผู้ชม ผมอยากจะรู้ว่า bet ยี่สิบบาทมันจะให้เราได้ไหม จะสร้างอภินิหารเหมือน bet ห้าบาทได้ไหม สวยงาม เดี๋ยวผู้ชายต่อได้ เค ต่อด้วยโอเคเปลี่ยนเป็น Y แล้วไงต่อเพื่อนสวย แต่ก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะ เออคุณผู้ชายลงมาไหม ไม่มาเป็นคุณผู้หญิงแทน ก็โอเคอยู่ จริงๆได้กำไรแล้วควรเลิกนะเด็กๆไม่ควรไปตามนะ ไม่งั้นจะโดน กินคืนแบบจังนับ เนี่ยผมว่าคอมโบมันนี่น่ารักดีเป็นไงล่ะ bet ยี่สิบมาแล้วไง free game มาแล้ว free game มาแล้วมา โอเคฮะ มีสิบไหมไม่มี อุ้ย scatter แตกครับผมแตกในรอบนี้ฮะ แตกในได้อีกแปดหมุนมา โอ้ยถ้ามันเก็บตัวคูณได้นี่บันเทิงเลยนะแต่มันเก็บไม่ได้ไง มาแล้วจะจ่ายไหมอีกเรื่องหนึ่งนะ ยังครับ ยังครับโอ้ยสวยอยู่ โอเคยังอีก โอเคได้เป็น Y เปลี่ยนเป็นชปับคิวอือหือคิว โอ้คิวฮัลโหลเออ โอ้คูณน้อยนิดมากคุณผู้ชม คูณน้อยนิดมาก ทำได้เจ็บแสบมากแบบนี้ สิบมา โอ้โห ไม่มีตัวว่ะ ยากอะ ไม้นี้เหมือนจะไม่ได้กำไรนะ เหมือนจะสิ้นสุดแค่นี้พอ ที่มันบอกผมนะ โอเคครับผมเปลี่ยนเป็นสิบสวย แล้วได้ใช้ไหมโอ้ย มาพันหกคุณผู้ชาย คุณผู้ชายแถวหนึ่ง โอ้โหไม่มาว่ะคุณผู้ชายแถวหนึ่งไม่มา โอ้โห ถือว่าดีเลยนะคุณผู้ชมดีเลยนะแบบนี้ ไป ทุนมาร้อยตอนนี้กำไรหลักพันว่ะ เรายังมีสิทธิ์ลุ้นอีกไหม เจ สวย เปลี่ยนเป็น โอเคยังได้อยู่ ถึงมันจะน้อยนิดแต่ก็เป็นจำนวนเงิน ยังไงต่อ โอ้หน้าวัว โอเค ถือว่าดีมากนะแบบนี้ เอ้ย อือหือสวยครับ สวยเลยแบบนี้สวยเลย แบบนี้สวยเลย เคมาแถวหนึ่งสวย โอ้โหแล้วตัวแพงเต็มจอเรียบร้อยคุณผู้ชมเรียบร้อยฮะดอกนี้ โอ้โห ต้องแบบนี้สิวะ เฮ้ย ดี ดีจบแค่นี้แหละเหนื่อย เล่นเกมจนเหนื่อยโอเคฮะชอบวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการลงคลิปนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็แค่นี้แหละสวัสดีครับ